กลัวแล้วพี่ ขอโทษครับพี่ ผมละกลัวไม้คมแตกผมกลัวแล้วพี่ ขอโทษครับพี่ ผมละกลัวหัวผมแตกผมกลัวแล้วพี่ ขอโทษครับพี่ ผมละกลัวไม้คมแตกผมกลัวแล้วพี่
กราบสวัสดีสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยมาวันนี้เรามาอยู่กันที่เกมวิถีแห่งกิเลนนะหรือ Way of the Qilin นั่นเองเกมนี้อยู่ค่าย พี จี นะจ๊ะเพื่อนรักใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของค่าย พี จี นะมารับชมรับฟังกันได้เลยทุนมาห้าร้อยบาทนะเดี๋ยวขอไปที่ bet ต่ำๆกันก่อนเลยแล้วกันนะเผื่อใครทุนน้อยอยากเล่นอยากตามนะมาห้าบาทก่อนเลยแล้วกันเออขอหมุนทิ้งปรับหน้ากระดานไปก่อนเลยสองทีนะปราบไปอย่าเพิ่งเปิดเทอร์โบนะจ๊ะเพื่อนจ๋ามาขอ auto ไปสามสิบหมุนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสามสิบหมุนนี้จะทำกำไรได้หรือเปล่านะเปิดหมุนเทอร์โบไปเลย มาเรามาลุ้นกันต่อนะเกมนี้ scatter เข้านะสี่ตัวนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามสิบหมุนนี้เราจะทำกำไรได้ไหมนะหมุน auto ไปนะมา มาหรือยังล่ะเออเดี๋ยวใจเย็นนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเราเพิ่งเข้ามาเล่นนะเดี๋ยวรอดูไปก่อนนะว่ามันจะเกลือหรือเปล่าถ้าเราถ้ามันเกลือนะเดี๋ยวไปเกมอื่นเออมา scatter สวยงามอุ้ยวายมาสวยงามดีดอกนี้ เออมาอีกหนึ่งตัวเท่านั้นอุ้ยไม่มาว่ะเพื่อนเออมายังได้รุ้นยังไงรอบนี้ ไหลมาไหลมาสักทีอีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะ scatter เออมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนจ๋ามา bet ห้าบาท scatter เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะทำกำไรได้ไหม มาเดมาเดเก้าหมุนฟรีกับการเพิ่มตัวคูณคือเพิ่มทีละสองนะจ๊ะเพื่อนจ๋ามา โอ้โหนะหมุนทิ้งไปก่อนเลยสองทีนะยังไม่มานะเพื่อนจ๋าเออยังไม่มานะ ยังไงเออเจมาก่อนเลยตัวเจนะยังไงอะไรมาอีกโอ้โหหน้าเนี้ยสวยนะแต่ว่ามันไม่มีตัวเชื่อมกันนะ ได้หมุนฟรีมาหนึ่งหมุนเอาดิเอาดิเออมาอีกหรือเปล่าอุ้ยวายมาสวยงามดอกนี้คูณสามไปดิหูยมาได้ไง ตัวเจเสียดายตัวเจว่ะเออถ้าตัวเจนี่มีตัวเชื่อมช่องแรกนะเราได้กำไรเลยนะเพื่อนมาเงินรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทเป็นไงใครทุนน้อยนะอยากเล่นอยากตามนะที่เดียวกันก็ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์แล้วจ้ะเพื่อนจ๋าหรือจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้ แอท แซด เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า นะมีเก้าสามตัวอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเออติดขัดปัญหาเรื่องอะไรก็ทักหาแอดมินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยที่ที่เราเล่นอยู่นะตอนนี้นะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะเพื่อนจ๋าบาทเดียวเล่นได้บาทเดียวถอนได้นะใครทุนน้อย อยากบอกว่าให้ลองตามกันดูนะเออเนี่ยทุนนะมาห้าร้อยบาทนะ bet ห้าบาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเริ่มที่ bet ห้าบาทก็ได้หรือใครจะเล่น bet หนึ่งบาทสองบาทก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะวายมาสวยงามดอกนี้คูณไปดิอุ้ มาได้ไงวะโอ้โหมาแบบงงๆเลยนะเพื่อนเออมาแบบงงๆเลยนะเออมาสวยๆดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ตอนนี้ข้างล่างนะดูข้างล่างนะเพื่อนช่องข้างล่างนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทแล้วนะเรายังเหลือหมุนฟรีอีกหนึ่งหมุนนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเราจะทำกำไรได้ไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันตอนนี้คูณสิบห้าแล้วต่อไปคือคูณสิบเจ็ดนะบอกแล้วว่าตัวคูณเพิ่มให้ทีละสองกันเลยทีเดียวนะมาเงินรางวัล super mega ได้มาทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะจ๊ะเพื่อนจ๋าเหลืออีกหนึ่งหมุนมาลุ้นกันว่ามันจะจ่ายให้ไหม มาเอ้ยได้หมุนฟรีมาว่ะได้หมุนฟรีมาว่ะเพื่อนคูณสิบเจ็ดไปเดเออมาได้หมุนฟรีมาหนึ่งหมุนเรามาลุ้นกันว่ามันจะจ่ายไหมถ้าเกมมันจะแจกเกมมันจะจ่ายนะเพื่อนไม่ว่าเพื่อนจะเล่น bet ไหนนะยังไงมันแตกมันจ่ายแน่นอนโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทโอ้โหไหลปุยหลุยไปไหลกันยาวๆเลยนะสำหรับ bet ห้าบาทนะเออบวกมา หนึ่งพัน กว่าบาทแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูดูกันนะว่าเงินรางวัลรวมเราทำกำไรได้เท่าไหร่นะโอ้โห มาสวยๆอะดอกนี้นะเกือบคูณเกือบคูณแบบว่ายี่สิบเอ็ดนะเพื่อนถ้ามันมีหมุนฟรีมาบวกมาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทเป็นไงล่ะกับเกมกิเลนค่าย พี จี นะเพื่อนเออใครที่ยังไม่เคยไปเล่นเคยไปตามนะลองไปเล่นดูนะเออลองไปเล่นดูเพื่อนจ๋าฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่เรามีคลิปอะไรต่อๆไปนะมันจะได้เด้งแจ้งเตือนนะจ๊ะเพื่อนจ๋าจะได้ไม่พลาดนะเออจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะมาไปดูกันว่ารอบนี้ตัวคูณจะเพิ่มให้ไหมเออมาตัวคูณเพิ่มให้ทีละสองนะจ๊ะเพื่อนจ๋ารอบนี้มาสิบหมุนฟรีว่ะรอบเมื่อกี้เก้าหมุนนะรอบนี้สิบหมุนนะจ๊ะเพื่อนจ๋ามา รอบนี้จะทำกำไรได้หรือเปล่าวะเออรอบนี้จะทำกำไรได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยไอ้เพื่อนรัก มาดิ ยังไงโอ้โห ยังไม่มาว่ะเออยังไม่มานะ เดี๋ยวหมดหมุนฟรีนี้นะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าทำกำไรได้เท่าไหร่เออแค่นี้ก็บวกมาเป็นพันแล้วได้ถอนนะเพื่อนเออได้ถอนนะวันหนึ่งเราเล่นแบบได้กำไรสักห้าร้อยพันหนึ่งนี่โหถือว่าโอเคแล้วนะเพื่อนเออเหมือนเป็นการหารายได้เสริมอีกทางหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าเล่นแล้วไม่แตกเล่นแล้วไม่จ่ายก็ถือว่าวันนั้นเราดวงซวยไปแล้วกันเออแต่วันนี้เราดวงดีเว้ยเออเราดวงดีเว้ยบวกมาแล้วอ่ะเป็นพันน่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่นต่อนะเออเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็มาลุ้นมาตามกันต่อ มารอบนี้แตกมาเท่าไหร่เงินรางวัลรวมสี่สิบห้าบาทแตกต่างจากรอบที่แล้วมากเลยนะโอ้โหไม่เป็นไรเพื่อนเออไม่เป็นไรมาเดี๋ยวขอสรุปให้ฟังกันก่อนแล้วกันนะว่า มาเท่าไหร่ตอนนี้โอ้โห โอ้โหมาดิมาดิไหลนอกมาว่ะไหลนอกมาว่ะเออไหลนอกมาว่ะมาทุนห้าร้อยบาทตอนนี้ทำกำไรได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยสอง บาทนะเออเงินรางวัลรวมก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย กับอีกสองบาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋าใครสนใจอยากเล่นอยากตามที่เดียวกันก็ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์แล้วหรือจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้ แอท แซด เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะเพื่อนนะจ๊ะเพื่อนจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็บายบายนะเพื่อนรัก